เฮ้ยสามใบเหรอ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง MeeKhao พบกับ Vanguard Format V Standard ระหว่าง ชื่ออะไรนะพี่บาส
สไปบาร์เบอร์
สไปซ์ของใหม่กับ
ราชาม่วง
ใครจะเป็นราชาม่วงกันแน่
เมื่อกี้คุณยังเล่นแคนฟ้าอยู่เลยนะครับ
อะไรอ่ะ คุณไม่ความมานอนเหรอ
ถ้าบอกข้างๆมันเปลี่ยน
ก็หยิบไปดิไอ้เหี้ย
สีแดงเริ่มก่อน
เฮีย
ใช้ยาก
เฮ้ย มันรู้ได้ไงวะ
ผมจับบิดไงจับบิดเป็นเพชร
ไม่รู้
มึงโดนใครชนะได้เป็นราชาม่วง
นี่นี่เอง
มันบวกสามหมื่นเลยนะเออ
ฮะ
เปลี่ยนสองใบ
ก็ก็ตอนก็ตอนทิ้งมาแล้วก็ล็อกสองแล้วมันจะได้บวก
โดนโดน
แล้วถ้าเป็นราชาม่วงเราได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้เลยฮะ
เก่ง แค่นั้นแหละ
ฉายาใช่ฉายา
ฉายา
ใครก่อนโอ้ยโอ้ยคนดัน
เฮ้ย คุณ
โอ้ย
มาการนะมาการ
โดนแล้ว ขาด
คุณไม่ดูแลการ์ดนะครับ
โอ้ยดันมีปัญหา
จริง
ขอโทษที คิดก่อน
โคตรหา
ไลท์ตัวหนึ่งครับกิวเกียร์แคทเราเปิดลงมาเปิดสามหยิบตีมเมเดนหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือใต้กอง
เฮีย
ไอชิวยี่สิบเอ็ด
โคตรโกง
ไหนถูกปะเนี่ย
โดนเดโมงเดวิลแบด
อีกแล้วเหรอเนี่ย
หาแล้วพี่
นี่สกิลครับ
ทำอะไรได้ครับตัวนี้
ทิ้งจั่วได้
โอเค
ลงแวนทิ้งจั่ว ทิ้ง จั่ว
โนกาย
โชว์
โอ้ย
ไอ้หนุ่มกล้ามโต
จัว
จริง
ไรนี่ ตรงนี้ครับกิวมอไฟคาร์บันหนึ่งเปิดเกียร์แคทขึ้นมือ
ไม่อยากเล่นแล้ว
ใส่ไลซิ่งมาเนี่ย
ใส่
ไล
ไลซิ่งอยู่
สั่งพีเค
ซิ่งใส่จังก็
ไหนวะ
ไม่เคยเล่นอะไร
นอนไงเอาของใหม่ก็ต้องเล่นของใหม่วะ เราจะเล่นไลซิ่งทำไม
เดี๋ยวกันนอนไม่ใช่บ้างไม่ใช่บ้าง
หยิบเกียร์แคทลงมาเปิดสามอีก หยิบตีเมเดนหนึ่ง
กูเครียด
โอ้ยกำไรรัวๆ
ใบโอ้ย เปิดไม่เจอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันต้องมีบ้าง มันต้องมีบ้างคุณ
โอเคโอเคต้องมีบ้าง
เฮ้ย ไม่กำไรเหรอ
ผิดพลาดทางเทคนิค อ๋อนี่ ตัวนี้ เปิดนี่
เอานี่มึงเปิดหาอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือโกงแล้วเหรอ
skill นี่ skill นี่ skill นี่อันนี้ ทิ้งเกรดให้ลงครบสามผมทิ้งนี่โดนทิ้งเป็นสามเกรด
เฮีย
อืม
แปด
พลังแวน
นี่
อุ้ย
นี่ฮิวการเดียนไม่ต้องใช้จากมือ
เจอเข้าเจอเข้าเจอเข้า
จริง
บอร์ดอันนี้หมื่นแปดตีเฟดมีเทค
หากำไรครับผม
กำไรเท่ากับขาดทุน
อืม
เรียกคนนี้นะเว้ย หลังร้านเอโอ
กิวตีเฟดรับโซวันหนึ่งเปิดสอง
เผื่อมึงอยากโชว์มังกร
หนึ่งใบใบใบหนึ่งใบขึ้นมือ เอานี้ใบใบอันนี้ขึ้นมือ
แต่ไม่เป็นด้วย ไว้ก่อนก็ได้ไว้ก่อนก็ได้ ซึมเศร้าอ่ะเดี๋ยวเล่นแล้วซึมเศร้า
ใส่อะไรซิ่งโนวาปะเนี่ย
เสือดำ
ใช่
เสือดำต้องไม่ตายฟรี
ทิ้ง
ตียันหลังได้
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บวกพลังป่ะบวกพลังป่ะ
วากันด้า
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บวก
ตีหมื่นเดียวเองเหรอ
วากันดา
เออ
เฮ้ย
กำไรเหรอไอ้สัตว์
ตีหลังได้นี่ตีเรียได้ปะ
ตีได้เลย
ตีได้หมดอ่ะ
อ่าฮะ
ขอคำนวณกัน
บอกแค่ลงหลังแวน
เอาไปเลยเดี๋ยวโดนซ้ำ
เอ้ามาแล้ว
มาช้าไป
ตัวหาอะไรสิ
มามาช้าไปหน่อยป่าวะ
อุ้ย เอาไปเลย
ตัดแล้ว
ไม่ให้บาสดีอยู่เกมยาว ไลท์ตีเมเดนอะไรทุกอย่าง ฟอนต์หนึ่ง
ตีสามเลย
ก่อนเกียร์แคทเปิดสามหยิบตีเมเดนหนึ่งใบ
โอ้ทำไมใบมันกำไร
นั่นเลย
โอ้ยเปิดไม่เจออีกแล้ว
ไม่น่าพูด
อะไรวะเนี่ย
ผมเครียด
ไอ้นี่มันชื่อ ไอรูรุ
อ๋อโอเคถือว่าพี่แฟนพันธุ์แท้
มันเป็นไอ้อะไรอ่านออก
อ๋อจบแล้ว
ใจเย็น
โซ
รี
มันไอรูรุหรืออีรูรุเนี่ยแหละ
บาหนึ่ง
เหมือนกูยังไม่ได้เล่นเลย
ใบสอง
เดี๋ยวแอซิดเอา
ไอท็อปตัวที่ตัวเหมือนตัวไอนี่มันอ่านว่าไอ
คิดยังไง
เปิดสาม
อีรูรุป่ะ
อย่างนี้เหรอ
ไม่เล่นเดี๋ยวก็ทัน
พอสองใบหนึ่ง
มันชื่ออีรูรุใช่ไหม
อย่างนี้เหรอ
เอรูรุ
ไม่อาทิตย์
ใบนี่พอสอง กูรู้มันตีแม่งเลย
เอรูรุเออ อ่ะอีอูเอโอ
เทเวนบายนี่ ตีไม่ได้แล้วก็โดดตัวหนึ่ง
ที่อ่านเอง
ได้แค่นี้วะ
แค่นี้แหละกูจะตายแล้ว
แวนตีครับบวกสามพันตามใบกิวแวน
เทคแวนมันใบอะไรอะ
บายตีเมเดนเดี๋ยวคอหนึ่งใบ
ใบจากไหน
ใบจากดอก
อ้าวแล้วทำไมมันตีก่อนวะ
แล้วเขาไม่ต้องคอติดชื่อเหรอ
นี่นี่ติดชื่อไหมล่ะ
อ๋อไม่มี
โอ้โหจบแล้วไม่มีไม่มีอะไรพี่ไม่มีฮิว
เยี่ยมมอไซค์
วินได้ยี่ห้า
เขารอแอดเซา
ยูยูได้
มาว่ะ
ลองนี่ลองนี่
มาแล้วครับ
มีฮิวเหมือนกัน
ฮิวการเดียนไม่ต้องไปจาก
ฮิวการเดียน
เปล่า
อันนี้
ยิงกันด้วยไม่ต้องมาจากมืออ่ะ
ยี่แปดบวกพันตามใบเป็นสามสองยูเจแคท
สองสองสองหมื่นห้า
มีเทคมีเทค
วาง
อันนี้ทำสามตีเทคโซวันหนึ่งเปิดสอง
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
สามสามเท่ากันเท่ากัน หนึ่งใบบายหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบบาย สามสามผ่านแล้ว
มาแล้ว
เฮียเดี๋ยวตีสามเวฟเพื่อน
ฟาร์มหมด
เฮ้ย ในที่สุดมันก็มาว่ะ
Master of Force รู้จักไว้
มาสเตอร์ฟอร์เลยเหรอ ดอกมัน
สุดยอดไปเลย
นี่เข้า main phase เสียบ search ตัวเอง ลงมาบวกหมื่นลงมาจากเอฟเฟกต์
นี่วางทำไม
ก็ force ไง
เขาก็รู้ไหมเขาก็รู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขางงเดี๋ยวเขางง
เปิดห้าหาสาม
เฮ้ย ก็อยากวางหมื่นก็ลงข้างหน้าไปดิ จะได้วางเลยแต่ก็ต้องวางอีกหรือไม่ลงข้างหน้า
ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน
เฮ้ย
ไม่งงแล้วเหรอ
มาสเตอร์ออฟฟอร์
มาว่ะไซโคนโจ๊กเกอร์
ใจคนโจ๊กเกอร์ เฮโด
มึงโดนไอ้สัตว์
maximum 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 maximum
ทำอะไรได้ผมยังไม่รู้เทคเลย
โซบัสหนึ่ง
โซบาร์หนึ่งก๊อปก๊อปเทคเกรดสามนะก๊อปสองคนนี้
มีอะไรบ้างอะ โอเค
บอกว่า คนนี้บอกว่า ตัวที่เข้ามาใน turn เนี้ยบวกห้าพัน
โอเค
ตอน main phase
แล้วก็ เออ แล้วก็ถ้าลงมาครบสี่อ่ะ soul blast สามลุกลุกหนึ่งเลน
อุ้ย
คนนี้บอกว่าตอนตีความหนึ่ง stand หนึ่งตัว
แล้วก็บวกห้าพันตาม
โอเค
force
ใช่
ก็คือลุกแวนได้อันนี้
ลุก van ได้
จัดได้
ลุกเลยละสองที
ได้ลบปะ
ได้
ได้ไม่ลบ
ได้
เฮ้ยไม่ลบก็เกินไป
ไม่
ไม่ไม่ลบเพราะว่าจบ turn เอาเตะกลับหมด
เตะกลับทั้งกองเอ้ยเตะกลับทั้งสนาม
ได้ลบหนึ่งดีกว่า
ฮะ
ได้ลบป่ะ
ลบ
ลบเหรอ
ลบ
โอ้โหจบแล้วมันต้องลบดิตามหลัก
ตามหลักเหี้ยจบ turn เตะกลับทั้งสนาม หลอนนะ
ไอ้ลบหนึ่ง
โอ้โหจบแล้ว
จบแล้ว
โทบัสสาม
โดน โดนเหี้ย
maximum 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 maximum
โดน
เท่าไหร่
หมื่นสาม
อุ้ย
สองหมื่นแวน สองหมื่น
โอ้โห แวน
แต่มันไม่ต้องทิ้งมือนี่
แวน แวนยายฟอร์สยังไงนะแวนยายฟอร์สได้ปะ
ไม่ย้ายมันได้ไม่มีย้ายไม่มีย้าย
ออกคนละตัว มาสเตอร์ออฟฟอร์สแวนยี่สิบสามอันนี้สองหมื่น
ใช่สองหมื่น
หมื่นหนึ่งอัน
โซพอ
มันไม่ต้องทิ้งมือนี่ใช่ป่ะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เออ
โซพอปะ
พอ
อันนี้สองที
สี่เหรอ
ก็เนี่ยสามไงมันใช้สาม
อาจารย์ก็นอนใช้สามเหรอ
ใช้สาม
สาม สามหมื่นสาม
ตูมสามหมื่นสามสองคี
สองคิ
อูรู้
เฮ้ยทำอะไรได้ครับ
บายหรือเก็บเข้าใต้กองบวกคิวสองห้าครับเอาไปกาดเป็นสามแปด การเสร็จบายบาย
ยี่ ยี่สิบสามอ่าเทคก๊อปที่ก๊อปตามไซโคนนะป้อมหนึ่งลุก
โนกา
ตูม
หมื่นแวน
อ่าเทคจะก็นอนนะโซบาสาม
โอเค
ลุกทั้งเลน
นี่นะ
สองหมื่น
อูรู้
สามหมื่นสามสองคิ
แล้วแวนตีก็ลุกได้ปะ
รู้ได้อีกมันไม่วันประเทิน
ลุกได้อีก
เดลี่ หมื่นห้า
สองเทิร์น
อันนี้ได้เดียวนะ
สองหมื่นสามได้เดียวความหนึ่ง
ในนี้เท่าไหร่ฮะ
ก็สามหมื่นสามอันนี้บวกอีกห้าสามหมื่นสามบวกแปดสี่หมื่นหนึ่งสี่หมื่นหก
โอ้โหโอ้โหเอาแวนเข้าเลยแวน
<laughs> กล้ามเต็มมือ
สี่หมื่นหกสองคิ
ขอสองห้าป่ะ จีการเดียน
เฮ้ยเฮ้ยจีคาเดียน
โดนจับดอกโยนฮิว โดนมากาด
เฮียเจคาเดียน
สกิลอันนี้กาดเสร็จ
จีการเดียนว่ะ
เอานี่ไปบาย
คุณไม่มูฟออนจากภาคเก่าเหรอครับ
จบเทิร์นจบเทิร์นู
ต มหมดตัว
ตูม
เฮ้ยแวนด้วยแวนด้วยมันเข้ากลับใต้กองไม่ได้เอาเข้าโซ
เข้าโซไหมเหรอ
จังก็นอนตับใต้กองไม่เหรอ
เข้าโซ
เอาแล้วมีปัญหาทางเทคนิค
เอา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 เปิดเปิด
เอา
มันจะเข้าโซได้ยังไงวะ
เปิด
เดี๋ยว
เข้าโซไม่เหรอ
ไม่งั้นเราจะมีปัญหาได้ยังไงวะตอนนั้นอะ
จำไม่ได้
จบแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งตีกันครับ เดี๋ยวผมชนะดีชนะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย skill ไหน
skill ล่าง
กลับได้กองเรียกการทั้งหมดกลับได้กอง
โอ้โหโคตรมั่วเลย ไม่รู้ว่าจะคิดทำไมวะตอนนั้นว่าโซมันขาดไหม
คอนเทนต์จั่ว
ไปเหี้ย
ไปหมดเลยพี่ทั้งกระดาน
ไว้คอน
ไป
แล้วนุมาไดโนสีนะโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อ
maximum จริงๆด้วย
สุดอะไปสุดมันเป็นจีการได้ไงวะภาคที่แล้ว
ยูแวนไว้นี่ตัวศูนย์
หายหมดหมด
มันกลับใต้กองอยู่แล้ว
ไม่แพ้โดนจริง
ทั้งสนาม
ทั้งสนาม
ใช่มันเอาสนามกลับเลยเหรอ
บังคับทั้งสนาม
เหี้ย
แล้วมันออกตัวตอนเมียนเสียบโซเสิร์ตตัวเองอะออกมาทำไมก็ไม่รู้พวกเรียเพราะว่าจบ turn ไปหมดอยู่แล้ว
หมื่นแปดห้ามหนึ่งขึ้น
เท่าไหร่นะ
หมื่นแปดห้ามหนึ่งขึ้นไว้นี่
ส่งมาเป็นสไตล์จริง
ขอจะศูนย์
หืม
หมื่นแปด
ห้าสองศูนย์
อ๋อ
ตีเฟกเข้าบนเลยอันนี้อุ้ยยี่ห้า
พลัง
ตีเฟกสกิลแวนตัวเป็นหนึ่งโอ้ยผมขอคำนวณกัน
ขอคำนวณ
โอ้โหมีแต่หนึ่ง
ทำเซียนคุณอะ
ทำเซียนเหมือนเรียนมาบูทเลยเป็น
ใบเรียกว่า
บวกพันตามบายสกิลเคลียร์ครับ
โอ้ย
แล้วบูสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่เหรอไอแมวนะ
ใช่
แปดเก้าสิบ
วงหมื่น
หกหมื่นสิบแปด
อ่าอยู่ดีๆนี่ก็ตี
บวกแปดยี่หกสามหก
ก่อนแม่งตีโคตรเบา
โอ้ยโอ้ยเยอะเท่าไหร่นะ
สามสามเลยอ่ะ
ผมต้อง
สามสาม
ผมต้องเปลี่ยนแผนคอร์เตอร์บัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนโกง
โดนโกงเฉย
โดดนี่มอไซค์ลงมาบันหนึ่ง
เฮ้ย
หมดยังวะเช็คก่อนเช็คก่อน
มอไซค์ทำอะไรครับ
บันหนึ่งเปิดเกียร์แคทเวลาลงมา
เฮ้ยอ๋อเสิร์ฟมาบูธ
เดี๋ยวดู
เอ๊
เสิร์ฟลงช่องว่างปะเนี่ยไปนี้
เปิดลงหลังหลังมันเปิดลงมันตีกับมัน
มาว่ะโห วันนี้คนจอด
เกียร์แคทเปิดสาม
ไม่เขาทำ
เกียร์แคทก็ไม่ต้องลงจากบูธด้วยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมเด็กมันโหดจังวะ
เด็กมันกำไรสามใบอ่ะ
กำไร
กำไรสามใบอ่ะ
วันตียับบวกสามพันตามใบ
โอ้โห
หนึ่ง
ใบสามหมื่นสาม
หกเก้าสิบใบเท่าเดิมสามสาม
เท่าไหร่
สี่สามอันนี้ของฟอสโอ้ยเครียดมันนับก่อนหมื่นแปดยี่แปดสามแปดสี่แปดอันนี้บวกสิบใบ
เข้าเลย
มันสี่สามสอง
เข้าเลย
นี่เรายังมีอนาคตอยู่
เรียบร้อย
ตีสี่แปดตกตีเพชรโซวานหนึ่งเปิดอีกสองหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใบเอาคีย์ก่อนเดี๋ยวตายผ่านแล้ว
โดน
เฮ้ย
เฮียโคตรเข้มเลยอย่างนี้
เข้มว่ะ
ไม่มีไม่มีตัว
ถ้าเป็น
ต่อไม่ได้
ตัว
แต่แม็กซิมัมคุณมันหมดตัวเลยพี่
นี่ไงคู่นี้ไงเออโคตรเข้มเกมนี้ ไปความหนึ่งยัดโซ
มันทำอะไร
คอสอง
ทำไมเราไม่ลงโซ
พอเกียร์เดียวพยัดเหรอ
ใช่ใช่
พอเกตเดียวที่ยัดสองตัวตูมไซโคนกับ
ไซโคน
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้
maximum
คนนี้ไม่มีโซอยู่แล้ว
maximum maximum maximum
เราเอาไซโคนลงมา
อืมบวกหนึ่งโอ้
เข้มเข้มเข้ม
โอม
โหแรงจัด
สามหมื่นสามสองคีครับ
อุ้ยแรงเลย
แล้วก็ลงบูม
บวยหมื่น ตู
maximum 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 maximum
ม
กดเทคกด
maximum
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น
เทคก๊อปพลังก๊อปพลัง
ก็
ก๊อปแม็กซิมัมไม่มีเทคไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่มียายฟอนนะผมกลัว
ไม่มี <laughs> ย้ายพอเฮียนะตีธรรมดาเนี่ย
Master of Force
สามหมื่นสามสองคี
สามหมื่นสามสองคิ
อ๋อเดี๋ยวมันลุกได้ใช่ไหม อันนี้
สี่สามป่ะ
หืม
มันเขียนบวกสองหมื่นกับฟอนต์หนึ่งอ่ะสี่สามสอง
อ๋อเออใช่ สี่สาม
โอเคโอเค ผมดูว่ามีจีการเดียนหรือว่า
บวกหมื่นพี่อันนี้รวมฟอร์แล้วรวมฟอร์แล้ว
ไม่ไม่มันบวกหมื่นจากฟอส
อ๋อ
อ๋อ
เป็นสามหมื่นสาม
เดี๋ยวงงผมว่าวางปกติอะ
เออ
อ่ะสามสาม
สามสาม
โอเคโอเค
อ่ะไม่ใช่ว่ามันบวกมันบวกมือจาก skill ตัวเองเหรอ
ก็บวกหมื่นจากตัวเองแล้วบวกหมื่นจากฟอร์สแค่นั้นเอง
ก็บวกหมื่นจากตัวเองแล้วก็บวกหมื่นจากฟอร์สไง
อ๋อวางวางไปวางไอ้นี่เฉย
อ๋อ
ยี่แปด อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่นะ
ล่วงล่วง
ก็
บูเป็นสามสิบเอ็ดอ่ะ
เออ
อ๋อโอเค
ลุก
โนกาครับ
โอม
โอ้โห
อยู่ได้บอร์ดดิได้บอร์ดไม่พักเลย
ได้บอร์ดไม่หยุดเลยเมื่อกี้แม่งแบบสามสาม
ลงอยู่นี่อยู่แล้วไง
ตกแรงว่ะ
อากล้ามเยอะไปหมด
สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่ง
อันนี้ก็หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เอ้า
หมดแล้วสามหมื่นหนึ่งกับสาม
เฮ้ยดูมันถามดูมัน
สี่ wave
หมื่นสาม
ถาม
สี่ wave
ทำไมมันมันน้อยจังอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนูนี่
ไอ้
เอาปล่อยตายงู
สามหมื่นสาม
แล้วก็ตายอ่ะกะไม่พอ
สามห้า
เฮ้ยจีการเดียน
จีการเดียนจีการเดียนนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อโอเค
อ่ะไม่มีอ่ะโอ้โห
หรอก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จั่ว
เด็กนอนวะ
โดนโดนอุรุรุกระแทก
แล้วก็ไลท์โคโนเจ็ตอะ
สกิลแวน โอ้โห
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งใช้แม็กซิมัมมันหมดตัว
มันต้องใช้ตอนสุดท้าย
ใช้เทิร์นนี้
ไปสุดบายนี่เลยโดด
เมื่อกี้เส้นศูนย์จะตีเขาตายไหมเนี่ย
ดีอยู่
ต้องไปแบบวัยรุ่น
ไม่เราโชว์ของไงโชว์ของ
เขาไคลแม็กซ์แต่เริ่มไง
โชว์ของโชว์ของ
ห้าเดิมยี่สิบห้า
เดี๋ยวไม่ได้โชว์ต้องรีบโชว์
ตายไปเถอะ
ตาย
โอ้ยตี
โอ
ตายด้วย maximum
้
แสนเดียว
maximum
จบไปครับ maximum maximum maximum
ฮาว่ะ
ไปหมดกระดานนี่แหละหาตรงไปหมดกระดานนี่
Master of Force
หมดสนาม
แหละ